ต่อไปค่ะคือการหาประเด็นสำคัญเพื่อนำเสนอ คุณนะสามารถสั่ง NotebookLM ค่ะ ให้ช่วยคิดหัวข้อสำหรับการพรีเซนต์ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ให้สร้าง Bullet Point นะคะสำหรับสไลด์นำเสนอในที่ประชุม เจ้า NotebookLM ค่ะจะทำการสร้างโครงสร้างเนื้อหาที่กระชับและตรงประเด็นให้กับคุณขึ้นอยู่กับคำถามที่คุณถามเข้าไปได้ในทันที ต่อไปค่ะคือฟีเจอร์เด็ดนะคะของ NotebookLM ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คุณค่ะสามารถที่จะสร้างร่างข้อความสำหรับ GoogleSlides ได้นะคะ ฟีเจอร์นี้ค่ะคือตัวที่จะเปลี่ยนเกมของคุณ เมื่อคุณค่ะทำการอัปโหลดข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ คุณสามารถสั่งเจ้า NotebookLM นะคะว่าให้ร่าง GoogleSlides สำหรับนำเสนอแผนการขายในไตรมาสหน้า วิธีการนะนั่นคือ NotebookLM ค่ะจะทำการสร้างข้อความนะคะที่มีหัวข้อหลักและข้อมูลสำคัญให้คุณโดยอัตโนมัติ ซึ่งคุณค่ะสามารถใช้เวลาที่เหลือนะคะในการไปดีไซน์และปรับปรุงเนื้อหาให้สมบูรณ์แบบนั่นเอง ต่อไปประการต่อมาค่ะ นั่นคือการอ้างอิงถึงแหล่งที่มานะคะหรือ fact check คุณค่ะไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลที่ได้มานะคะจะผิดพลาดเพราะ NotebookLM จะอ้างอิงถึงแหล่งที่มาให้คุณสามารถกลับไปตรวจสอบได้ ทุกครั้งนะคะที่คุณตั้งคำถามคุณจะคลิกดูได้เลยว่าข้อมูลนั้นมาจากไฟล์ไหนหน้าไหนทำให้งานนำเสนอของคุณมีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ หากใครมีข้อสงสัยก็สามารถตอบได้ทันที ต่อไปค่ะในเรื่องของการสรุปวิดีโอฟีเจอร์นี้นะคะนั่นคือหากคุณต้องใช้ข้อมูลจากวิดีโอการสัมมนาหรือการฝึกอบรม คุณค่ะสามารถวางลิงก์ YouTube นะคะเข้าไปใน NotebookLM ได้เลย เจ้า NotebookLM จะทำการสรุปเนื้อหาสำคัญให้กับคุณในทันทีทำให้คุณค่ะไม่ต้องเสียเวลาไปดูวิดีโอที่มีความยาวหลายชั่วโมงนั่นเอง NotebookLM ค่ะ คือผู้ช่วยส่วนตัวที่เข้าใจบริบทการทำงานของคุณอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ เอ ไอ นะคะที่ตอบคำถามเพียงแค่ทั่วไปเท่านั้น แต่เจ้า NotebookLM จะช่วยให้คุณค่ะ เป็นเจ้าของข้อมูลของตัวคุณเอง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งคุณเองนะคะสามารถเข้าไปทดลองใช้ได้แล้วที่ NotebookLM นั่นเองสำหรับใครนะที่ชอบวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับ เอ ไอ ค่ะ คุณสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราได้เลยกับเพจ Speak Spark Present for Future ถ้าหากคุณค่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่ต้องการพัฒนาทักษะการใช้ NotebookLM ตอนนี้ค่ะ Speak Spark เรามีคอร์สเรียน NotebookLM หนึ่งศูนย์หนึ่ง เคล็ดลับใช้ เอ ไอ เพิ่ม Productivity การทำงานและการเรียนรู้ในอนาคต ซึ่งคอร์สเรียนดังกล่าวค่ะ จะพาคุณไปเจาะลึกเครื่องมือสุดอัจฉริยะจาก Google นี้ที่จะช่วยให้คุณใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทั้งในการทำงานและการเรียนรู้ตลอดชีวิต